เก็บไม่ต้องเก็บ เยี่ยมเลย ให้กินต่อ ถ้ากินของลูกชาย แซ่บมากเลยน้องพี่บอกว่า น้องพี่บอกว่าแซ่บๆค่ะพี่พี่ค่ะพี่ไปกินด้วยกันไหมครับ แซ่บบอกแซ่บเนาะ อาหารโปรดค่ะพี่บอกกินบ่อยครับแม่ค่ะกินบ่อย กินเป็นไหม เอาค่อยๆกินค่อยๆกิน กินมาม่ากันจ้าทุกคนค่ะพี่ๆค่ะมาเด้ออร่อยมากเลยครับพี่ๆ พี่กันครับ แซ่บ นักพิซซ่าค่ะกินมาม่าดูถ้ากิน มือจับเลยทีนี้ไม่ใช่ช้อนแล้วอ่ะ ใช้ช้อนสิลูก หกเต็มพื้นนะคะ หกเต็มพื้นเลย แซ่บไหมครับมากินกินกินต่อไป เดี๋ยวมองกล้องด้วย หรือว่าแม่ถ่ายดูท่ากิน จ้าดูกิน ดูลูกชายกินแซ่บไหมลูก แซ่บปะ แซ่บนะคะ หิวข้าวนะคะ วันนี้ไม่ได้กินข้าวค่ะ จ้าดูกิน ดูลูกชายกินแซ่บไหมลูก แซ่บปะ แซ่บนะคะ
ก็ยังเก็บจ้าความอร่อยของมาม่านะคะ กินไปเล่นไปจ้าลูกชาย ไม่ได้ชอบกินเท่าไหร่หรอกเล่นค่ะ เข้าปากกันน้อย ดู
ป้อนแม่แน่ครับ ป้อนนะกินด้วย เราได้ขายก่อน แซ่บขนาดเด็กใส่ก่อนแซ่บขนาด
ก็ยังเก็บจ้าความอร่อยของมาม่านะคะ กินไปเล่นไปจ้าลูกชาย ไม่ได้ชอบกินเท่าไหร่หรอกเล่นค่ะ เข้าปากกันน้อย ดู
ป้อนแม่แน่ครับ ป้อนนะกินด้วย เราได้ขายก่อน แซ่บขนาดเด็กใส่ก่อนแซ่บขนาด ป้อนแม่แน่ครับ ป้อนนะกินด้วย เราได้ขายก่อน แซ่บขนาดเด็กใส่ก่อนแซ่บขนาดป้อนแม่แน่ไม่กินด้วย ป้อนแม่เร็ว ตักก่อนฉีกก้อนตักเอาก้อนชอบก้อนอย่างเดียวได้ไง ตักมาตักมาป้อนแม่ก่อน อร่อยมากเลยครับพี่ๆ พี่กันครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มากินมาม่ากันอีกแล้วนะคะ กับลูกชายสองคนค่ะ นางพิษชอบใจเลยค่ะ พี่ๆขาได้กินมาม่านะคะ ดู ทำตกพื้น
จ้าดูปิด ดูลูกชายปิดแซ่บลูก แซ่บปะ แซ่บนะคะ โอเคเลย แซ่บไหมครับมากินกินกินต่อไป เดี๋ยวมองกล้องด้วย หรือว่าแม่ถ่ายดูท่ากิน อ่ะกินเข้าไป พวกเรากินอะไรหรอ แซ่บเนาะ ไม่อร่อยมากเลยครับพี่ๆ กินกันครับ นักพิซซ่าค่ะกินมาม่าดูถ้ากิน มือจับเลยทีนี้ไม่ใช่ซ้อนแล้วอ่ะ ใช่ซ้อนสิลูก หกเต็มพื้นนะคะ
ท่ากินของเพิ่น แซ่บสุดๆจ้าเพิ่น
ดูท่าลูกชายกินโอ้โห กินเป็นไหมลูก
ก็ยังเก็บจ้าความอร่อยของมาม่านะคะกินไปเล่นไปจ้าลูกชาย ไม่ได้ชอบกินเท่าไหร่หรอกเล่นค่ะเข้าปากกันน้อย ดู
กินข้าวนะคะ วันนี้ไม่ได้กินข้าวค่ะ ป้อนแม่นะแม่กินด้วย ป้อนแม่จะเร็ว ตักก่อนฉีกป้อนตักเอาป้อนชอบป้อนอย่างเดียวได้ไง ตักมาตักมาป้อนแม่ก่อน แซ่บๆค่ะพี่ๆค่ะพี่ไปกินด้วยกันไหมครับ แซ่บบอกแซ่บเนาะ อาหารโปรดค่ะพี่บอกกินบ่อยครับแม่ค่ะกินบ่อย อ่ะกินเข้าไป พวกเรากินอะไรหรอ แซ่บเนาะ กินเป็นไหม อ่ะค่อยๆกินค่อยๆกิน กินมาม่ากันจ้าทุกคนค่ะพี่ๆค่ะมาเด้อ ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ เยี่ยมเลย ไม่กินต่อ ถ้ากินของลูกชาย แซ่บมากเลยพี่บอกว่า พี่บอกว่า ป้อนแม่ไหนครับ ป้อนนะกินด้วย เราได้ลูกชายก่อน แซ่บขนาดนี้ลูกชายก่อนแซ่บขนาด ไปแล้วค่ะบ๊ายบายอิ่มแล้วป้อนแม่ไหนแม่กินด้วย ป้อนแม่จะเร็ว ตักก่อนฉีกป้อนตักเอาป้อนชอบป้อนอย่างเดียวได้ไง ตักมาตักมาป้อนแม่ก่อน แซ่บๆค่ะพี่ๆค่ะพี่ไปกินด้วยกันไหมครับ แซ่บบอกแซ่บเนาะ อาหารโปรดค่ะพี่บอกกินบ่อยครับแม่ค่ะกินบ่อย กินข้าวนะคะ วันนี้ไม่ได้กินข้าวค่ะ นี่นะคะไปหาหมอนางเป็นปากเปื่อยค่ะ ไม่รู้เป็นอะไร ไปแล้วค่ะบ๊ายบายอิ่มแล้วนี่นะคะไปหาหมอนางเป็นปากเปื่อยค่ะ ไม่รู้เป็นอะไร นี่นะคะไปหาหมอนางเป็นปากเปื่อยค่ะ ไม่รู้เป็นอะไร จ้าดูปิด ดูลูกชายสิแซ่บลูก แซ่บปะ แซ่บนะคะต้องเก็บไม่ต้องเก็บ เยี่ยมเลย ไม่กินต่อ ถ้ากินของลูกชาย แซ่บมากเลยน้องพี่บอกว่า น้องพี่บอกว่า แซ่บบ่ แซ่บไหม อร่อยมากเลยครับพี่ พี่กันครับ จ้าน้องพี่ ดูลูกชายสิแซ่บลูก แซ่บบ่ แซ่บนะคะตักมาป้อนแม่ด้วยเร็วๆตักมาป้อนแม่ก่อน มากินด้วยป้อนหน่อย ป้อนแม่ป้อนแม่หน่อยลูก นักพิซซ่าค่ะกินมาม่าดูถ้ากิน มือจับเลยทีนี้ไม่ใช่ซ้อนแล้วอ่ะ ใช่ซ้อนสิลูก หกเต็มพื้นนะคะ หกเต็มพื้นเลย ใช่ไหมครับมากินกินกินต่อไป เดี๋ยวมองกล้องด้วยหรือว่าแม่ถ่ายดูท่ากิน แซ่บบ่ แซ่บไหม อร่อยมากเลยครับพี่ พี่กันครับ ป้อนแม่นะแม่กินด้วย ป้อนแม่เร็ว ตักก่อนฉีกป้อนตักเอาป้อนชอบป้อนอย่างเดียวได้ไง ตักมาตักมาป้อนแม่ก่อน แซ่บๆค่ะพี่ค่ะไปกินด้วยกันไหมครับ แซ่บบ่แซ่บเนาะ อาหารโปรดค่ะพี่กินบ่อยครับแม่ค่ะกินบ่อย นี่นะคะไปหาหมอนางเป็นปากเปื่อยค่ะ ไม่รู้เป็นอะไร ดูนี่ก็แซ่บๆค่ะพี่ค่ะไปกินด้วยกันไหมครับ แซ่บบ่แซ่บเนาะ อาหารโปรดค่ะพี่กินบ่อยครับแม่ค่ะกินบ่อย
ถ้ากินของเพิ่น แซ่บสุดๆจ้าเพิ่น
ดูท่าลูกชายกินโอ้โห กินเป็นไหมลูก ป้อนแม่นะแม่กินด้วย ป้อนแม่เร็ว ตักก่อนฉีกป้อนตักเอาป้อนชอบป้อนอย่างเดียวได้ไง ตักมาตักมาป้อนแม่ก่อน พยายามมาเหมือนเดิมค่ะถ้ากินโอ้ยไม่ทิ้งสิลูกหยิบกินสิ อ้าวอันนี้ตักทิ้งแล้วอิ่มไหมวะมาป้อนแม่มาป้อนแม่
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มากินมาม่ากันอีกแล้วนะคะ กับลูกชายสองคนค่ะ นางพิษชอบใจเลยค่ะ พี่ๆขาได้กินมาม่านะคะ ดู ทำตกพื้น
ป้อนแม่ไหนครับ ป้อนนะกินด้วย เราให้ลูกชายป้อน แซ่บขนาดนี้ลูกชายป้อนแซ่บขนาด ป้อนแม่ไหนครับ ป้อนนะกินด้วย เราให้ลูกชายป้อน แซ่บขนาดนี้ลูกชายป้อนแซ่บขนาดกินเป็นไหม อ่ะค่อยๆกินค่อยๆกิน กินมาม่ากันจ้าทุกคนค่ะพี่ๆค่ะมาเด้อ อ่ะกินเข้าไป พวกเราที่เราเรื่องหรอ แซ่บเนาะ นักพิชชอบค่ะกินมาม่าดูถ้ากิน มือจับเลยทีนี้ไม่ใช่ช้อนแล้วอ่ะ ใช้ช้อนสิลูก หกเป็นพื้นนะคะจ้าลูกปิด ดูลูกชายสิแซ่บลูก แซ่บปะ แซ่บนะคะจ้าลูกปิด ดูลูกชายสิแซ่บลูก แซ่บปะ แซ่บนะคะกินเป็นไหม อ่ะค่อยๆกินค่อยๆกิน กินมา